สวัสดีครับ พวกเรา nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Escape Plan ภาคที่ สาม โดยภาคนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรพระเอกของเราคนเดิม โดยครั้งนี้เขาถูกขอร้องจากเจ้าพ่อเทคโนโลยีของจีนให้ไปช่วยลูกสาวของเขาที่ถูกลักพาตัวไป และองค์กรที่ลักพาตัวลูกสาวของเจ้าพ่อเทคโนโลยีคนนี้ไปนั้น ก็เป็นองค์กรที่ลึกลับและโหดเอามากๆ และเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูภาคหนึ่งและภาคสอง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างคอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมภาคสามกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ดายาลูกสาวของเจ้าพ่อเทคโนโลยีของจีน เธอกำลังมาติดต่อธุรกิจ โดยที่เธอมีบอดี้การ์ดฝีมือดีติดตามมาด้วยที่มีชื่อว่าเปา หลังจากที่เธอตกลงคุยธุรกิจเรียบร้อยแล้ว เธอก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่จีน แต่ในขณะที่เธอกำลังจะขึ้นเครื่องบินกลับไปนั้น ก็ได้มีกลุ่มคนเข้ามาบุกที่นี่ และได้จับตัวเธอไปแถมจัดการเปาได้อย่างอยู่หมัด และหัวหน้าของคนกลุ่มนี้ก็ได้หยิบแฟลชไดรฟ์ขึ้นมา ซึ่งหน้าแฟลชไดรฟ์มีชื่อของพระเอกหรือว่าเร จากนั้นเขาก็ได้เอาแฟลชไดรฟ์ไปใส่ไว้ในเสื้อของเปา และเขาก็ได้เดินจากไป และหนังก็ตัดภาพมาที่พระเอก พระเอกและทีมกำลังร่วมปฏิบัติการเพื่อทำภารกิจของเขาอยู่ โดยภารกิจครั้งนี้คือการชิงแผ่นดิสก์เพื่อล้างข้อมูลว่าพระเอกนั้นไม่เคยเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนของพระเอกในภาคแรกที่ทรยศพวกพระเอกไป จากนั้นพระเอกจึงได้วางแผนเพื่อจะเอาแผ่นดิสก์ออกมาจากบริษัทแห่งหนึ่งที่เก็บแผ่นดิสก์นี้เอาไว้ ซึ่งในแผ่นดิสก์อาจเก็บข้อมูลของพระเอกและหุ้นส่วนเก่าเอาไว้ก็ได้ ซึ่งพระเอกนั้นต้องการมันเพื่อที่จะทำลายมันทิ้ง จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาภายในบริษัท มีชายชาวจีนคนหนึ่งเดินเข้ามา ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าเฉิน เขาได้เข้ามาเพื่อขอพบกับ ซี อี โอ ของบริษัทนี้ และดูเหมือนว่าเฉินนั้นก็ต้องการแผ่นดิสก์เดียวกันกับที่พระเอกนั้นต้องการ ซึ่งหลังจากที่เฉินเข้าไปภายในบริษัท พนักงานต้อนรับก็ได้แจ้งข้อมูลของเฉินให้กับลูกน้องของพวกเขานั้นรับทราบ และด้วยความน่าสงสัยของเฉินทำให้ลูกน้องของบริษัทนี้ออกมาเพื่อที่จะจัดการเขา แต่เขากลับจัดการลูกน้องเหล่านี้ได้อย่างง่ายดาย และได้เดินเข้าไปภายในบริษัทเพื่อหาตัว ซี อี โอ หลังจากที่เข้าถึงตัว ซี อี โอ ได้แล้ว เฉินก็เริ่มลงมือจัดการ ซี อี โอ คนนี้ให้สลบและขโมยแผ่นดิสก์ออกมาพร้อมที่จะเดินออกไปจากที่นี่ แต่เขาก็กลับโดนพระเอกที่ตามเข้ามาพอดีเอาปืนจ่อหน้าเอาไว้ และพระเอกจึงบอกกับเฉินว่าพระเอกนั้นต้องการแผ่นดิสก์นี้เหมือนกัน งั้นแบบนี้ตกลงกัน ถ้าเปิดแผ่นดิสก์นั้นแล้วไม่มีข้อมูลที่พระเอกต้องการ ก็ให้เฉินนั้นเอาข้อมูลไปเลย และบังคับให้เฉินเดินตามเข้าไปเพื่อเปิดข้อมูลภายในดิสก์ว่ามันมีอะไรบ้าง และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ฝั่งของเปา หลังจากที่ดาย่าโดนลักพาตัวไป และเปาก็ได้ฟื้นขึ้นมา เขาจึงได้มาให้ปากคำกับตำรวจ ซึ่งตอนนี้ตำรวจนั้นไม่มีหลักฐานอะไรเลย ที่จะตามคดีนี้ต่อไปได้ มีเพียงคำบอกเล่าของเปาคนเดียวเท่านั้น ซึ่งมันไม่หนักแน่นพอที่จะให้หาหลักฐาน แต่ที่รู้คือคนกลุ่มนี้ที่เข้ามาลักพาตัวดาย่าไปพวกมันเป็นมืออาชีพและดูเหมือนว่าจะรู้กำหนดการเดินทางของเธอเป็นอย่างดีแต่ในระหว่างการสืบสวนวูจางผู้เป็นพ่อของดาย่าก็ได้เดินเข้ามาเขาได้สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเปาจากนั้นเมื่อเขารู้ว่าเปานั้นไม่สามารถปกป้องลูกสาวของเขาได้เขาจึงได้ตบหน้าเปาไปหนึ่งทีและเหล่าตำรวจก็ได้แตกตื่นพร้อมกับลากวูจางออกไปจากที่นี่ก่อนปล่อยให้ในห้องนี้เหลือเพียงเปาที่ยืนสำนึกผิดอยู่เท่านั้นแต่เขาก็ได้ไปเจอแฟลชไดรฟ์ที่ในกระเป๋าเสื้อของเขาและมีชื่อพระเอกเขียนอยู่เขาจึงเริ่มรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วพอดีกับห้องสืบสวนไม่มีใครนั้นอยู่คุมเขาเขาจึงถือโอกาสนี้หลบหนีไปจากที่นี่ทันทีและก็ได้ตัดภาพมาที่ฝั่งของพระเอกและเฉินพระเอกได้พาเฉินมาที่ฐานทัพลับพร้อมกับเปิดดูไฟล์ที่เฉินนั้นได้มาแต่ปรากฏว่าไฟล์นั้นไม่มีอะไรน่าห่วงเพราะข้อมูลที่เลสเตอร์หุ้นส่วนเก่าของพระเอกทำธุรกิจน่ะไม่มีทางสาวมาถึงพระเอกแน่นอนและพวกเขาก็วางใจพร้อมกับคืนแผ่นดิสนี้ให้กับเฉินไปแต่ดูเหมือนเฉินนั้นจะรู้ว่าพวกพระเอกต้องการข้อมูลอะไรและข้อมูลนี้ที่เฉินนั้นต้องการก็คือข้อมูลของวูจาง วูจางคือผู้อยู่เบื้องหลังการสนับสนุนเงินทุนในการสร้างคุกนรกไม่ว่าจะเป็นคุกในภาคแรกหรือแม้กระทั่งคุกในภาคที่สองและเลสเตอร์ก็เป็นคนรับเงินมาจากวูจางมันเป็นธุรกิจสีดำซึ่งพระเอกไม่อยากให้ธุรกิจนี้สาวมาถึงเขาเพราะเลสเตอร์ก็เป็นเพียงแค่หุ้นส่วนเก่าเท่านั้นและธุรกิจที่เลสเตอร์ทำกับวูจางนั้นพระเอกก็ไม่รู้เรื่องส่วนฝั่งของเฉินที่เขาต้องการข้อมูลนี้ก็เพื่อที่จะทำลายวูจางเพราะธุรกิจของวูจางน่ะมันทำร้ายผู้คนเกินไปและสิ่งที่เขาทำนั่นก็คือเรื่องส่วนตัวล้วนๆแต่เลขาของพระเอกก็ติดต่อมาว่ามีชายคนหนึ่งขอเข้าพบพระเอกซึ่งชายคนนั้นที่เดินมานั่นก็คือเปาเขาได้เอาข้อมูลในแฟลชไดรฟ์มาให้กับพระเอกดูเมื่อพระเอกเปิดดูข้อมูลแล้วก็พบว่าชายคนที่อยู่ในวิดีโอก็คือคนที่ลักพาตัวดาย่าไปและชายคนนี้ยังขู่พระเอกอีกด้วยว่าเขาจะตามล่าพระเอกและพระเอกจึงบอกกับลูกน้องของเขาว่าชายคนนี้น่ะเป็นลูกชายของหุ้นส่วนเก่าพระเอกเขามีชื่อว่าเลสเตอร์คลาร์กส่วนในฝั่งของเฉินที่ได้ยินว่าเปาน่ะเป็นคนของบริษัทจางที่เขานั้นเกลียดเขาก็ได้เดินเข้ามาเพื่อที่จะชวนทะเลาะแต่ก็โชคดีที่พระเอกนั้นห้ามพวกเขาเอาไว้และตรวจดูรายละเอียดในวิดีโอว่าที่นี่มันคือที่ไหนกันแน่ซึ่งพวกเขาก็ดูคุ้นตากับภาพวาดข้างหลังมากมันเหมือนกับภาพวาดในคุกของอีสเทิร์นบล็อกพระเอกจึงได้โทรถามดิโรซาเพื่อให้เขาดูว่าคุกที่นี่มันคือที่ไหนซึ่งดิโรซาก็บอกว่ามันเป็นคุกเร็วๆแห่งหนึ่งที่เขานั้นรู้จักและแน่นอนว่าพระเอกนั้นต้องการให้ดิโรซาส่งตัวเขาไปที่นั่นซึ่งดิโรซาก็เต็มใจที่จะช่วยพระเอกเพื่อให้พระเอกนั้นไปจัดการกับเลสเตอร์คลาร์กก่อนที่ปัญหามันจะบานปลายไปกว่านี้โดยการทำงานในครั้งนี้อาบิเกลนั้นอาสาที่จะไปทำงานกับพระเอกโดยมีฮัทหนุนหลังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมและอีกคนหนึ่งที่อาสาไปด้วยนั่นก็คือเฉินเฉินนั้นให้เหตุผลว่าเขานั้นสนิทกับดาย่ามากๆคนที่โดนลักพาตัวไปและครั้งนี้เขาต้องไปด้วยซึ่งพระเอกเมื่อได้ยินดังนั้นก็ยอมที่จะให้เขาตามพระเอกไป แต่ในระหว่างที่แอบิเกลแยกออกไปเตรียมของและพวกเขาก็กำลังจะออกเดินทางแอบิเกลกลับโดนชายกลุ่มหนึ่งเข้ามาเล่นงานเธอและพาตัวเธอออกไปจากที่นี่พระเอกได้วิ่งตามออกมาแต่นั่นมันก็ไม่ทันเพราะแอบิเกลถูกลักพาตัวไปแล้วส่วนทางด้านของคลาร์กที่เขานั้นจับตัวดาย่ามาเขาก็ได้พาดาย่ามาที่คุกที่เขานั้นดูแลอยู่ซึ่งคุกแห่งนี้ก็คือแหล่งทำเงินของเขาโดยหลายๆประเทศจะจ่ายเงินมาให้เขาเพื่อคุมขังนักโทษชั้นเลวไม่ว่าจะเป็นพ่อค้ายาผู้ก่อการร้ายแฮกเกอร์หรืออื่นๆที่ลูกค้าของเขานั้นต้องการให้ขังคุกเอาไว้ และเขาก็ได้พาดาย่ามาที่นี่พร้อมกับเพื่อนๆของดาย่าจับพวกเขายืนหน้ากระดานจากนั้นก็ได้โทรไปหาวูจางพ่อของดาย่าทางวูจางที่อยู่กับตำรวจตำรวจก็พยายามที่จะแกะรหัสว่าโทรมาจากที่ไหนแต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำได้ส่วนคลาร์กเขาก็ได้คุยกับวูจางว่าเขานั้นแค้นวูจางที่ทำให้เลสเตอร์ผู้เป็นพ่อน่ะทำงานสกปรกให้จนทำให้วูจางน่ะมือสะอาดและที่เขาจับตัวลูกสาวของจางมาตอนนี้ก็เพื่อที่จะแก้แค้นเรื่องนี้ตอนแรกเขาจะเรียกค่าไถ่อยู่ที่ห้าร้อยล้านดอลลาร์แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเจ็ดร้อยล้านดอลลาร์แล้วและถ้ายิ่งปล่อยให้เวลาผ่านไปเขาจะฆ่าตัวประกันทีละคนทีละคนจนสุดท้ายนั้นก็จะฆ่าดาย่าซะจากนั้นเขาก็ได้หันไปยิงเพื่อนของดาย่าคนหนึ่งจนเสียชีวิตลงไปเพื่อเป็นการขู่และก็ได้วางสายไปจากนั้นก็ได้จับพวกเธอมาขังไว้เพื่อรอเงินประกันตัวตัดภาพกลับมาที่พวกของพระเอกพวกของพระเอกก็เดินทางไปหาดิโรซาโดยคนที่ไปด้วยในครั้งนี้คือพระเอกจูนเปาและเฉินส่วนในด้านแอบิเกลที่ถูกจับตัวไปเขาก็ได้ไปเจอกับคลาร์กซึ่งคลาร์กก็บอกว่าเขานั้นแค้นพวกพระเอกมากที่พวกพระเอกน่ะยึดบริษัทของพ่อเขาไปเขาจึงได้จับตัวแอบิเกลมาเพื่อทำให้พระเอกนั้นเจ็บปวดและก็ได้เป็นเวลาเดียวกันกับที่พระเอกเดินทางมาถึงดิโรซาแล้วเขาได้เตรียมอุปกรณ์ข้อมูลต่างๆไว้ให้กับพระเอกโดยข้อมูลของคุกนี้เป็นคุกที่ดิโรซานั้นรู้สึกว่าจะเลวร้ายที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอซึ่งพระเอกก็บอกดิโรซาว่าถ้าเขาจะถอนตัวพระเอกก็ไม่ว่าแต่ดิโรซาก็ยืนยันว่าเขาจะช่วยเพื่อนของเขาให้ได้ส่วนในฝั่งของคลาร์กหลังจากที่เขาคุยกับอบิเกลเสร็จเขาก็ได้เดินมาหาดาย่าเพื่อให้ดาย่านั้นบอกว่าภายในกลุ่มของดาย่าน่ะมีใครพอที่จะแฮกเข้าระบบของพ่อดาย่าได้ไหมซึ่งดาย่านั้นก็ไม่ยอมพูดมันจึงได้จับดาย่าเดินไปหาเพื่อนของดาย่าทีละคนทีละคนจนมันได้จับเพื่อนของดาย่ามาคนหนึ่งพร้อมกับขู่ว่าถ้าดาย่าไม่ยอมพูดมันจะยิงคนคนนี้ซะแต่ดาย่านั้นก็ไม่ยอมพูดสักทีจนเพื่อนดาย่าอีกคนหนึ่งหรือก็คือคนที่พวกมันต้องการนั้นพูดขึ้นว่าเป็นเขาเองที่สามารถเข้าระบบได้เมื่อพวกมันได้ตัวเขาไปแล้วพวกมันก็ได้ทำการยิงเพื่อนของดาย่าคนแรกทันทีพร้อมกับพาตัวชายคนที่จะสามารถเข้าระบบให้เขาได้ไปด้วยพร้อมกับบอกให้ชายคนนี้เปิดโครงการลับของวูจางที่กำลังพัฒนาอยู่ให้เขาดูซะพร้อมกับขู่เขาไปว่าถ้าชายคนนี้ไม่ยอมเปิดคลาร์กจะทำการยิงแสกหน้าเขาทันทีจนชายคนนี้ยอมที่จะบอกข้อมูลโดยคลาร์กนั้นก็ต้องการข้อมูลที่ชายคนนี้จะหาให้เขาได้ อะไรก็ตามที่เขานั้นสามารถขายในตลาดมืดได้เขาต้องการทั้งนั้น ส่วนฝั่งของพวกพระเอกก็เดินทางมาที่ตั้งของคุกนี้เรียบร้อยแล้ว และพวกเขาก็ได้บินโดรนเข้าไปดูว่าพื้นที่คุกนี้มันกว้างแค่ไหน ซึ่งมันเป็นพื้นที่คุกที่กว้างมากๆ และยังมีนักโทษกว่า สี่สิบ คน เรียกอีกอย่างว่าคือคุกลับได้เลยทีเดียวสำหรับที่นี่ดิโรซาเมื่อเขาเห็นดังนั้นเขาจึงขอแยกตัวออกไปทำงานเดี่ยวของเขาทันที เพราะเขานั้นให้เหตุผลว่าเขาไม่ถนัดทำงานเป็นกลุ่ม ส่วนพวกพระเอกก็ได้วางแผนกันต่อไปว่าพวกเขานั้นจะเข้าไปภายในคุกนี้ทางไหนกันแน่ ในฝั่งของคลาร์กหลังจากที่เขาคุยกับเพื่อนของดาย่าเสร็จ เขาก็ได้มาหาแอบิเกลต่อ โดยแฟรงกี้เพื่อนของคลาร์กก็ได้มาเตือนคลาร์กว่าแอบิเกลน่ะไม่มีประโยชน์สำหรับแผนของเรา แผนของเราคือการรีดไถเงินจากวูจางเพียงเท่านั้น ซึ่งแอบิเกลน่ะเป็นตัวถ่วงรีบฆ่าเธอซะ และเราก็เชิดเงินหนีไปอย่างสบาย แต่คลาร์กก็ได้โมโหใส่เพื่อนของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะมีเหตุผลส่วนตัวที่ไม่ทำการฆ่าแอบิเกลซะตอนนี้ และแฟรงกี้เมื่อเขาเห็นว่าคลาร์กนั้นโมโหขึ้นมาเขาก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากจะยอมทำตามคำสั่งของคลาร์ก ส่วนฝั่งพระเอกที่อยู่ด้านนอกพวกเขาก็หาทางเพื่อที่จะเข้ามาภายในคุกแห่งนี้ จนจูนนั้นสามารถหาเส้นทางได้นั่นก็คือท่อน้ำด้านล่างของคุก พวกเขาจึงได้รีบเข้าไปที่นั่นทันที แต่ในฝั่งของคลาร์กเขาก็มีสัญญาณเตือนขึ้นมา และตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าพวกพระเอกนั้นมาเยือนเขาแล้ว เขาจึงได้ไปนำตัวดาย่าออกมา และพาตัวดาย่าไปอยู่บนหอคอย ส่วนฝั่งพระเอกที่ได้เข้าไปทางท่อก็เริ่มเห็นว่านี่มันผิดปกติ ไม่มีใครออกมาต้อนรับพวกพระเอกเลย ดูเหมือนว่าพระเอกจะเริ่มรู้แล้วว่าพวกมันรู้ตัวที่พระเอกนั้นเข้ามาที่นี่ ส่วนฝั่งเปาและเฉินที่รอบุกอยู่ด้านนอก พวกเขาก็ได้ส่องกล้องขึ้นไปและพบว่าดาย่านั้นถูกจับไว้ด้านบน โดยล็อกมือไว้กับรั้วเหล็ก แน่นอนว่าฝั่งของเปาที่ส่องกล้องเห็นเธอ เขาก็ได้ร้อนใจพร้อมกับวิ่งเข้าไปช่วย ฝั่งของเฉินเมื่อเห็นเปาทำแบบนั้น เขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะตามเปาไป โดยเขารีบจับตัวเปาเอาไว้ก่อน พร้อมกับบอกว่าเราจะทำตามแผนกันและบุกเข้าไปอย่างระมัดระวัง ส่วนด้านในคุกตอนนี้ ลูกน้องของคลาร์กทุกคนก็กำลังจัดเตรียมอาวุธเพื่อไปต้อนรับพวกพระเอกอย่างอบอุ่น ส่วนฝั่งของเปาและเฉินที่กำลังวางแผนเพื่อจะบุกเข้ามาภายในคุก อยู่ๆจุดที่พวกเขากำลังยืนอยู่ก็เกิดระเบิดขึ้น ทำให้พวกเขาทั้งสองคนนั้นเกิดอาการมึนอยู่สักพักหนึ่ง และลูกน้องของคลาร์กจึงรีบตรงเข้าไปจับตัวของทั้งสองคนมา และเข้าไปภายในคุก หลังจากที่คลาร์กเจอเปา คลาร์กก็ได้บอกว่าขอบคุณที่ทำให้แผนของเขานั้นสำเร็จ ทั้งพาไปหาพระเอก ทำให้พวกมันนั้นรู้ว่าพระเอกนั้นอยู่ที่ไหน และไปจับตัวแอบิเกลมาได้ในที่สุด จากนั้นคลาร์กก็เริ่มพูดกับแอบิเกลว่าเขาคงไม่แค้นพวกพระเอกขนาดนี้ ถ้าพวกพระเอกจับพ่อของเขาไว้ที่เก้าอี้บอกว่าเขาทำผิดอะไร จากนั้นก็ยิงเขาให้ตายทันที แต่นี่พ่อของเขาต้องนอนเน่าตายอยู่ภายในเรือ ตายด้วยความทรมานจึงทำให้คลาร์กนั้นแค้นพวกพระเอกเป็นอย่างมาก จากนั้นคลาร์กจึงได้ไปดึงหูฟังของเปามาเพื่อคุยกับพระเอก และจากบทสนทนาคลาร์กก็ได้รู้ว่าพระเอกนั้นอยู่ที่ท่อระบายน้ำจึงได้ส่งลูกน้องลงไปจัดการกับพระเอก และเขายังหันมายิงเปาอีกด้วยทำให้เปานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส จากนั้นก็ได้บอกพระเอกว่าหายไปแล้วหนึ่งคนให้พระเอกนั้นรีบมาที่นี่ซะ พร้อมกับบอกให้แอบิเกลน่ะอยู่กับเขาก่อนส่วนคนอื่นน่ะเอาไปขังเอาไว้ และจากนั้นคลาร์กก็ได้ติดต่อไปหาพระเอกพร้อมกับวิดีโอคอลคุยกัน คลาร์กได้เอามีดปาดเข้าไปที่คอของเอบิเกล และพระเอกก็เห็นเหตุการณ์นั้นทั้งหมดทำให้พระเอกนั้นเศร้าเป็นอย่างมาก เขานั้นลุกแทบจะไม่ขึ้น แต่พระเอกก็เดินหน้าที่จะตามล้างแค้นต่อไป ในด้านของแฟรงกี้เพื่อนของคลาร์กก็ได้เดินลงมาในท่อเพื่อที่จะมาจัดการกับพระเอก แต่พระเอกก็ดักซุ่มรอเขาอยู่แล้ว และก็ได้ใช้มีดแทงเข้าไปที่ตัวของแฟรงกี้หลายแผลจนทำให้เขาเสียชีวิตลงไปในที่สุด จากนั้นพระเอกก็เริ่มเดินเข้าไปภายในคุกเพื่อที่จะตามหาตัวคลาร์ก แต่ระหว่างทางเข้าไปพระเอกก็ต้องเจอกับลูกน้องของคลาร์กอีกสองคน แต่พระเอกก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดาย ในฝั่งของดาย่าและเฉิน พวกเขาก็กำลังจะถูกจับตัวไปขังที่ห้องขังเดี่ยว เฉินได้คุยกับดาย่าเป็นภาษาจีนว่าให้ดาย่าน่ะแกล้งสะดุดล้ม เพราะเฉินนั้นจะขโมยเครื่องช็อตไฟฟ้าจากยามอีกคนนึง และดาย่าจึงได้ทำตามที่เฉินบอก จนเฉินสามารถขโมยที่ช็อตไฟฟ้ามาได้ จากนั้นเมื่อเขาได้เข้าห้องขังเดี่ยวแล้ว เขาก็เริ่มหาเศษกระดาษภายในห้องขัง และได้นำที่ช็อตไฟฟ้าไปจุดกระดาษทำให้มันเกิดไฟไหม้ และนำมารนกับพลาสติกที่กำลังมัดมือเขาเอาไว้อยู่ จนทำให้เขาหลุดจากการมัดมือมาได้ จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ดิโรซาพี่แกไม่ได้หาทางเข้าให้เหนื่อยแบบคนอื่นๆ แต่ได้เข้ามาด้านหน้าแบบตรงๆเลย ในฝั่งของเฉินหลังจากที่เขาทำการปลดกุญแจมือของเขาได้แล้ว เขาก็ได้ทำให้กองไฟมันมีควันเยอะขึ้นไปอีก จนทำให้ผู้คุมสองคนได้เข้ามาหาเขาเปิดประตูออกมา และเฉินก็ทำการจัดการผู้คุมสองคนนี้ได้อย่างง่ายดายจนทำให้ผู้คุมอีกคนหนึ่งกระเด็นไปที่หน้าห้องขังอีกห้องหนึ่ง และคนที่อยู่ภายในห้องขังนั้นก็ได้เอากุญแจไปปลดล็อกให้กับห้องของตัวเอง และยังมาเปิดห้องขังให้กับนักโทษคนอื่นด้วย จนทำให้คุกนั้นเกิดเรื่องวุ่นวาย ส่วนเฉินก็ได้ตรงเข้าไปหาห้องของดายาพร้อมกับปลดล็อกให้เธอ แต่ลูกน้องของคลาร์กก็ได้เข้ามาขัดขวาง และด้วยจำนวนที่มากกว่าแน่นอนว่าฝั่งของเฉินนั้นเสียเปรียบแถมไม่มีอาวุธอะไรที่จะไปต่อกรในขณะที่เขานั้นกำลังเข้าตาจน อยู่ๆก็ได้มีเสียงดังมาจากข้างหลังว่าให้พวกเขาหลบ ซึ่งชายคนนั้นนั่นก็คือดิโรซาทันทีที่เฉินนั้นหลบ ดิโรซาก็ได้ยิงปืนใส่พวกลูกน้องของคลาร์กจนทำให้ช่วยเฉินออกมาได้ จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ฝั่งของเปาที่เขาโดนยิงและก็บาดเจ็บสาหัส ลูกน้องของคลาร์กได้พาเปามาอีกสถานที่หนึ่งแต่ระหว่างที่เปากำลังถูกคุมตัวและเดินไปนั้น อยู่ๆเหล่านักโทษที่แหกคุกออกมาได้ ก็ได้เข้ามาจัดการผู้คุมจนเรียบ จนทำให้เปารอดจากการจับกุมครั้งนี้ ส่วนฝั่งของคลาร์กเมื่อเขาเห็นสถานการณ์ที่นักโทษแหกคุกออกมาได้ และพวกพระเอกก็กำลังจะใกล้เข้ามา เขาจึงสั่งลูกน้องคนสนิทของเขาไปจัดการพวกนักโทษซะ และไปพาโปรแกรมเมอร์เพื่อนของดาย่ามาซะ คนที่กำลังจะเอาข้อมูลสำคัญให้กับเขาน่ะ ส่วนฝั่งของพระเอกคลาร์กนั้นบอกว่าเดี๋ยวเขานั้นจะจัดการเอง ลูกน้องคนสนิททั้งสองของคลาร์กจึงได้เดินออกไปเพื่อทำตามที่คลาร์กนั้นบอกแต่เจ้าคนตัวใหญ่มันดันเดินออกไปเจอกับดิโรซาทั้งคู่จึงได้เข้าต่อสู้กัน โดยชายคนนี้ก็มีร่างกายพอๆกับดิโรซาและหมัดหนักพอๆกัน พวกเขาต่อสู้กันอยู่สักพักหนึ่ง จนดิโรซานั้นได้โอกาสจับชายคนนี้นั้นลอยขึ้น และได้นำหัวของชายคนนี้ไปฟาดกับรั้วที่อยู่ข้างๆ จนมันนั้นได้เสียชีวิตลงไปในที่สุด ส่วนฝั่งเฉินและดาย่านั้น ดาย่าก็พยายามบอกเฉินว่าเพื่อนของเขาที่เป็นโปรแกรมเมอร์โดนจับตัวไปอยู่ พวกเราต้องไปช่วยเขาก่อน พอดีกับที่พวกเขาเจอคนสนิทของคลาร์กที่กำลังจะไปรับตัวชายคนนี้พอดี พวกเขาจึงได้สะกดรอยตามมันไป ซึ่งลูกน้องของคลาร์กก็เดินตรงเข้าไปหาโปรแกรมเมอร์คนนี้ว่าสามารถแฮ็กระบบได้หรือยัง แต่พอเขาหันคอมพิวเตอร์มา หน้าคอมพิวเตอร์กลับเป็นกราฟิกที่ชูนิ้วกลาง ดูเหมือนว่าเวลาทั้งหมดที่ชายคนนี้คิดว่าเขาแฮกนั้น เขาก็แค่ทำกราฟิกเล่นเพื่อที่จะกวนพวกคลาร์กเท่านั้นเอง เมื่อลูกน้องของคลาร์กเห็นว่าเป็นแบบนี้ เขาจึงจะลงมือจัดการกับโปรแกรมเมอร์ แต่ก็โชคดีที่เฉินที่ตามมาได้เข้ามาถึงพอดี เขาได้ตรงเข้าไปเพื่อขัดขวางชายคนนี้และได้เกิดการต่อสู้เกิดขึ้น ซึ่งหมอนี่มีฝีมือการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าเก่งมากๆ จนทำให้เฉินนั้นไม่สามารถสู้ได้ในยกแรก แต่เมื่อสู้ไปสักพักดูเหมือนว่าเฉินจะสามารถจับทางได้ และเขาก็ได้งัดวิชาการต่อสู้ของเขาขึ้นมาด้วย จนสุดท้ายเฉินก็สามารถจัดการชายคนนี้ลงได้ในที่สุด จากนั้นก็ได้พาดาย่าและโปรแกรมเมอร์เพื่อหาทางออกไปจากที่นี่ต่อไป ส่วนฝั่งของพระเอกเขาก็ได้เดินเข้ามาภายในคุกแล้ว โดยที่มีคลาร์กดักรออยู่ด้านหน้า ทันทีที่พระเอกเดินเข้ามาใกล้ คลาร์กก็ได้เปิดฉากยิงใส่พระเอกทันทีแต่ก็ยังไม่โดน จนทั้งคู่เริ่มเดินเข้ามาใกล้กันเรื่อยๆ พระเอกจึงได้ถามคลาร์กไปว่าฆ่าแอบิเกลทำไม ซึ่งคลาร์กก็บอกว่าเธอนั้นตายเพราะว่าอยู่กับพระเอก และนี่คือการแก้แค้นเพื่อพ่อของคลาร์ก แถมคลาร์กยังพูดอีกว่าตอนแอบิเกลจะตายน่ะ เธอไม่พูดสักแอะ เธอไม่ร้องอะไรเลย ได้แต่ทำเสียงอยู่ภายในคอเท่านั้น พระเอกได้ยินบทนี้เขาก็ยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่ เขาได้วิ่งเข้าไปหาคลาร์กอย่างบ้าคลั่ง แต่คลาร์กก็ได้ยิงปืนสวนมาจนถากไปที่แก้มของพระเอก พระเอกได้หลบเข้าไปภายในห้องขังเพื่อรอให้คลาร์กนั้นเข้ามาหาเขา จนคลาร์กนั้นค่อยๆเดินมาโดยที่ยังไม่ระวังตัว พระเอกจึงได้ลากคลาร์กพร้อมกับไปฟาดกับกำแพง และบอกคลาร์กนะว่าอยากแก้แค้นนักใช่ไหมงั้นก็เข้ามาต่อยฉันเลย คลาร์กก็ได้เปิดฉากหมัดใส่พระเอกทันที แต่พระเอกก็ไม่สะทกสะท้านแถมยังพูดกับคลาร์กไปว่าต่อยได้แค่นี้เองเหรอ และพระเอกจึงได้ลงมือเล่นงานคลาร์กอย่างถึงที่สุด ฝั่งคลาร์กที่อยากลองดีแต่สู้เขาไม่ได้ เขาก็ได้ร้องให้พระเอกนั้นหยุดได้แล้ว แต่แน่นอนว่าพระเอกนั้นไม่หยุด พระเอกได้ล็อกคอคลาร์กออกไปทางด้านนอก จากนั้นก็ใช้มีดจ่อไปที่คอของคลาร์กก่อนจะพูดว่านี่ไงล่ะที่เธอรู้สึก และได้ปาดเข้าไปที่คอของคลาร์กอย่างจัง ทำให้คลาร์กต้องทุกข์ทรมานอย่างที่แอบิเกลนั้นโดน และก็ได้ผลักคลาร์กลงมาจากชั้นบนจนเขาตกพื้นและเสียชีวิตลงไป จากนั้นพระเอกก็ได้เดินเข้าไปหาเฉิน ดาย่า และโปรแกรมเมอร์ที่ยืนรอพระเอกอยู่ และพระเอกจึงได้พาทั้งสามคนออกไปจากที่นี่ โดยพระเอกได้พาดาย่าไปหาพ่อของเขา แต่เมื่อดาย่าเจอพ่อของเขา พ่อของดาย่าก็พยายามที่จะเข้ามากอดเธอ แต่เธอก็ห้ามพ่อของตัวเองเอาไว้ เพราะเหมือนเธอจะรับไม่ได้กับธุรกิจสีดำที่พ่อของเธอนั้นทำ จากนั้นเธอจึงเลือกไปกับเฉิน เมื่อวูชางเห็นว่าลูกสาวของตัวเองน่ะไปกับเฉิน เขาจึงได้ขึ้นรถและขับหนีออกไปจากที่นี่ทันที ส่วนพระเอกก็ดูเหมือนว่าจะโทษการตายของแอบิเกลนั้นจะเป็นความผิดของตัวเอง ดิโรซาก็พยายามปลอบใจว่านายอย่าคิดมากนี่ไม่ใช่ความผิดของนายพร้อมกับไปหาอะไรดื่มกัน จากนั้นตอนท้ายเราก็จะได้เห็นภาพของเปาที่ตอนนี้เขายังรอดชีวิตและอยู่ภายในคุก เขาพยายามที่จะออกจากคุกทางด้านท่อระบายน้ำ จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Escape Plan ภาคที่ สาม ในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ สี่จุดสี่ คะแนน และฝั่งของ Rotten Tomato ด้านนักวิจารณ์ของเว็บให้ไปที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และฝั่งคนดูให้ไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกี่ยวกับการบรรยายไปก่อนหน้านี้ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ